สวัสดีค่ะ พวงคำสวยๆยามเช้าวันจันทร์จ้า เช้าวันจันทร์จะเป็นสีม่วง ไม่เป็นไรเนาะ สีม่วงก็คือสีคลาสสิก สีที่สวยที่สุด ลมเย็นๆล่องๆโอ้ยชื่นอกชื่นใจลมแบบนี้ พี่ชื่นก็ได้ชมความงามทุกวี่ทุกวันเลยค่ะ โอ้ยลมเย็นดีจังเลย ไม่อยากจากเธอไปเลยลมแบบนี้ นี่ค่ะ โอ้ยลมเย็นชื่นใจ นู่นอันนู้นก็สวยนู่น ดอกสวยๆนี่ค่ะพี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นจะพามาดูรายได้ของพี่ชื่นได้อีกแล้วจ้าถ้าหมดนี่พี่ชื่นจะ มะพร้าวกองนี้หกร้อยอ่า กล้วยอีกสองร้อยก็เป็นแปดร้อย นี่กาบมะพร้าวยี่สิบบาทก็เป็นแปดร้อยยี่สิบ อันนี้ไม่พี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นไม่ต้องขายเลยนะคะเนี่ยเอาไปส่งร้านขนมได้เลยค่ะ แปดร้อยยี่สิบอยู่ในกระเป๋าพี่ชื่นนะจ้าวันนี้ แต่โอ้โหเหนื่อยมากเลยเมื่อวานนี้ม้วนเดียวจบอีกพี่ชื่น <laughs> ไล่ปุ๊บปุ๊บ สามชั่วโมงอะพอเรารีบมันก็มันก็ได้นะภายในสามชั่วโมงอันนี้ก็ขายได้นะคะเนี่ยทางมะพร้าวเนี่ยแม่ค้าขนมโบราณเขาจะใช้กัน เขาก็ใช้ไปประดิษฐ์ประดอยอะไร นะ ใช้ไปทำเป็นอะไรนะรองถาดมั่งอะไรมั่งมันก็จะสวยเวลามีงานงานออกบูธนะเขาจะเอาไปรองถาดรองอะไรก็ทำให้มองดูสวยและอันนี้แม่ค้าขนมใส่ไส้สั่ง แต่ก็สั่งเขาก็แบบ คือเขาเอาแค่ยี่สิบบาทนะพี่ชื่นก็เลยเอาไปให้เขาเยอะเลย เนี่ยเสียเวลากันตรงนี้ชั่วโมงน่ะยี่สิบบาท <laughs> กว่าจะได้ยี่สิบบาทชั่วโมงหนึ่งอะทางมะพร้าวเนี่ยนี่ค่ะวันนี้พี่ชื่นก็จะมีกล้วยหักมุกเนาะมีมะพร้าวดำเนินมะพร้าวดำเนินพี่ชื่นสวยเหมือนเดิมโอ้ดำเนินมาสวยแข่งกับชาวสวนอีกแล้วโอ้ดำเนินจ๋า นี่ค่ะ แปดร้อยยี่สิบจ้าอีกชั่วโมงหนึ่งจะอยู่ในกระเป๋าพี่ชื่นนะคะแล้วพี่ชื่นก็จะจะจับจ่ายให้หมด ค่ะขอบคุณค่ะพี่ชื่นให้ดูเนาะว่าอาชีพของพี่ชื่นจ้าอันนี้ก็ขายได้ ยายชื่นงกสุดยอดจ้ายี่สิบบาทก็เอาแล้วจ้า ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ